แดดฮ้อน แดดฮ้อนๆ ครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าว อันนี้นาเขาเจ้านะครับ มันหลายเจ้า อันนี้นาเขาเจ้า อันนี้คลองของเจ้าของนะครับ ของพ่อเฒ่า ยาวไปพุ้น ยาวลงไปเลยนะครับ แปลงนี้มี 3 ไร่ 3 ไร่รวมเฮือนนำนะครับ รวมเฮือนนำ อันนี้ข้าว กข นะครับ เกี่ยวข้าว กข มีแต่ข้าว กข หมดเลยนะครับ แต่ว่าไฮ่เทิง ไฮ่เทิงมีข้าวอีเตี้ยนะครับ เพิ่นเอิ้นข้าวอีเตี้ย บ่รู้คือกันว่าตามหลักวิชาการเพิ่นเอิ้นข้าวอิหยัง บ่รู้คือกันนะครับ บรรยากาศตอนกำลังสิเที่ยงนะครับ พอดีเกี่ยวข้าวแล้ว สิขึ้นไปกินข้าวเด้อบาดนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศชาวไร่ชาวนานะครับ เกษตรกรชาวผู้ปลูกข้าว ผู้เฮ็ดข้าวเฮ็ดนานะครับ เฮ็ดข้าวเฮ็ดนา ฮวงข้าว อันนี้ข้าวของเจ้าของเด้อ ข้าวของเจ้าของ นี่ก็สิประมาณนี้ นี่ จักใหญ่บ่ใหญ่ เบิ่งเอาครับ นี่ ข้าวปลอดสารพิษ ข้าวปลอดสารพิษ อันนี้ข้าวของเขาเจ้า กะฮวงกะบ่ต่างกันดอกนะครับ เพราะว่าเฮ็ดใส่ขี้งัวนะครับ ขี้งัว บางคนเลี้ยงควายก็เอาขี้ควายมาใส่ ก็มีปุ๋ยเคมีนำ ก็ปลอดสารพิษนั่นล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ้า แม่เฒ่าลาวว่า ข้าวอยากต้นแข็งนะครับ ข้าวอยากต้นแข็ง กรวดน้ำตก ข้าวต้นมันอยากแข็งเพิ่นว่า อันนี้ก็มีส่วนของน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ เอามาใส่เพื่อป้องกันโรคนะครับ เพื่อป้องกันโรค แล้วก็ซ่อยในการเจริญเติบโตของต้นพืช ของต้นข้าวนะครับ นี่ มาเบิ่งธรรมชาติงามๆ นะครับ ฮ้อนแดดเห็นธรรมชาติเห็นข้าวแล้วก็ โอ้ย มีแฮงนะครับ ผู้ใดอยู่บ้านนอก เอ้ย อยู่บ้านนอกเพิ่นว่า อยู่บ้านใน อยู่บ้านใน อยู่ในกรุงเทพฯ นะครับ อาจสิบ่ค่อยเห็นแนวนี้นะครับ บางที่บางหม่องก็อาจสิมีนะครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกข้าวก็มีในกรุงเทพฯ ในเมืองนะครับ ในเมือง อันนี้ก็มีแต่พี่น้องนะครับ แถวนี้มีแต่พี่น้องหมดเลยนะครับ นี่ก็ นี่เขตนาเจ้าของนี่นะครับ ขึ้นไปฮอดทางเทิงเลย แล้วก็ยาวลงไปทางลุ่มนะครับ ทางเทิง ทางเทิงแปลว่าบนนะครับ ทางลุ่มแปลว่าอยู่ล่างนะครับ อยู่ล่าง ภาษาคนมุกดาหารเอิ้นบ่คือกันนะครับ เอิ้นบ่คือทางร้อยเอ็ด ทางร้อยเอ็ดนี่สิว่าอยู่ล่าง อยู่ทางล่าง มันไผมาหางหนูไว้นี่ บ่วงหางหนูก็มีหาวบาดนี่ มีฮอดบ่วงหางหนูครับ โอ้ บ่วงหางหนูไผนี่มาหางอยู่ทางเทิง มันสิถืกหนูอยู่บ่นี่ <laughs> นี่นะครับ ฮวงข้าวก็บ่ขี้ร้ายเด้อนี่ เดี๋ยว มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งฮวง อันนี้ฮวงเจ้าของ อันนี้ของเขาเจ้า ของเขาเจ้าอยากน้อยกว่าอยู่ อันนี้เขาเจ้าสิใส่แต่ปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยเขาเจ้าหลาย แตกต่างอยู่เด้ อันนี้ใส่ปุ๋ยหลาย อันนี้ใส่ปุ๋ยหน่อย 3 ไร่ใส่ปุ๋ยสอบเดียว 5 ไร่แหม 5 ไร่ ท่งอยู่พุ้นก็แม่น ท่งอยู่ไอ้ อีกท่งหนึ่งนะครับ อีกท่งหนึ่งมี 2 ไร่ ท่งนี้ 3 ไร่ ใส่ทั้งหมดสอบเดียว <laughs> ปุ๋ยหน่อย บ่มีเงินซื้อปุ๋ย อันนี้เขาเจ้าใส่ว่ามันหลายอยู่เด้ ส่วนใส่ที่แรกงามงาม กอก็แตกไง อันนี้ดำทีหลังอีกนะครับ อันนี้ดำก่อน ดำก่อนใส่ปุ๋ยหน่อย แล้วก็ใส่ขี้งัวนำ เลี้ยงงัวใส่ขี้งัว ปลอดสารพิษ แล้วก็บ่ได้ใส่ฉีดยา พวกยาฆ่าหญ้ายังบ่ได้ใส่นะครับ ใส่แต่พวกหญ้าก็เอาใส่เสียม เอ้ย ใส่บักจกแหม ใส่บักจกเอาหญ้า ใส่บักจกเอาหญ้ากับเครื่องมือนี่ล่ะ ในการเอาหญ้านะครับ บ่ได้ใช้แรงงาน มีแต่แรงคนอยู่เฮือนนี่ล่ะ เฮ็ดกับแม่เฒ่า แฟนเพิ่นก็มีน้องแล้วนะครับ มีน้องแล้ว จักหน่อยก็สิมีข่าวดีเด้อบัดนี้ สิได้เป็นพ่อบ้าน เป็นพ่อคนใหม่ พ่อบ้านคนใหม่ สิมีน้องแล้ว เบิ่งนางามๆ เกี่ยวเอง ทำเองเกี่ยวเอง นักเลงบ่พอ <laughs> อันนี้ข้าวอีเตี้ยครับ ข้าวอีเตี้ยเป็นอันนี้ล่ะ มันอยากเป็นโรคหลาย แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ของเขาเจ้าแทบสิบ่มีฮวงเลย ที่นี่เขาเจ้า แบบว่ามันเป็น เอิ้นเป็นหยัง เป็นโรค เป็นใบดำๆ นะครับ อันนี้ก็ยังมีหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเฮาใส่อิหยังล่ะ ใส่น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ใส่น้ำส้มควันไม้ในการซ่อยฆ่าพวกเชื้อรานะครับ พวกนี้ล่ะนะครับ แม่เฒ่าเพิ่นกำลังมาคือกัน ไปหากินข้าวเที่ยง เที่ยง เที่ยงฮ้อน แดดฮ้อน ตอนนี้ เมื่อกี้นะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ 34 33 ถึง 34 องศา ถือว่าฮ้อนเลย ไหม้เลย สิส่ำในกรุงเทพฯ นาใส่ปุ๋ย นาใส่ปุ๋ยคือกัน แต่ว่าชีวภาพ อันนี้มีแต่ปุ๋ยล้วนๆ เพิ่นบ่ได้เอาขี้งัวมาใส่ เพิ่นอยู่ไกลอันนี้ อันนี้ก็ของพี่น้องคือกัน สิประมาณนี้นะครับ ไปหากินข้าวก่อน นี่ เฮือนป้าเฒ่า หม่องเคยแล่นวาวนี่ล่ะ พู้นแล่นไปทางพู้น ผู้ใดมักคลิปนี้ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ครับผม เป็นกำลังใจ พูดคุยคอมเมนต์นะครับ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ แม่เฒ่ากำลังมา ได้อยู่ดอกข้าวนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม